สวัสดีค่ะ พบกับเหมียว ZENSTEEL อีกแล้วนะคะ วันนี้เหมียวมารีวิวการทำงานในส่วนของ Metal Sheet PU แซนวิชกันค่ะ วันนี้เหมียวพามารีวิวงานของลูกค้านะคะ วันนี้เป็นงานแซนด์วิชค่ะอลูซิงค์ เป็นสีอลูซิงค์นะคะ ความหนา 0.47 ยี่ห้อบลูสโคปค่ะ บลูสโคปเขาจะมีเกรดของเขาเนาะก็จะมีจิงโจ้ มีแซก แล้วก็สูงสุดก็เป็นจะเป็นซิงคาลุ่ม ตอนนี้ลูกค้าใช้เป็นตัวซิงคาลุ่มหนา 0.47 แล้วก็ด้านท้องเนี่ยใช้เป็นตัวบลูสโคปสีขาว เพื่อต้องการให้ภายในอาคารนะคะ ดูสว่าง ลูกค้าก็เลยเลือกที่จะใช้สีขาวเป็นตัวปิดใต้ท้อง เพื่อที่จะได้ใช้เป็นฝ้าไปในตัวนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในระหว่างการทำงานค่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าด้านหน้าเครื่องทำงานยังไงนะคะ ที่เห็นเป็นขุยๆนี่ไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นเศษละอองจากการที่เราตัด ด้วยใบเลื่อยนะคะ ซึ่งตัดเมทัลชีทเศษเมทัลชีทเล็กๆก็อาจจะมาติดอยู่บ้าง เดี๋ยวน้องเขาก็จะเอาคัตเตอร์ค่ะกรีดออก แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ส่งผลกับการใช้งานนะ อันนี้คือน้องเขาก็พยายามตัดแต่งตัวพลาสติกที่ติดมากับการติด จากเครื่องนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังการทำงานกันค่ะ ด้านหลังเราจะทำงานกันค่อนข้างยุ่งนะคะ แล้วก็จะต้องใช้ความชำนาญมากๆ แล้วก็แม่นยำด้วย ที่สำคัญที่สุดก็คือความละเอียดของผู้ปฏิบัติงาน เราก็จะต้อง ให้เป็นคนที่เขาเรียกว่าใส่ใจในการทำงานมากๆสักหน่อย แผ่นนี้เป็นการทำงาน PU แซนด์วิชนะคะ ซึ่ง แซนด์วิชด้านท้องเนี่ยจะเป็นสีขาว จะเห็นว่าด้านบนจะมีเครื่องที่กำลังทำงานอยู่นะคะ จะมีม้วนคอยนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวบลูสโคปค่ะ หนา 0.30 เวลาเรามาตรวจงานเราก็จะดูหมดนะคะ เมียวก็ต้องคอยส่องเข้าไปดูด้านใต้เพื่อที่จะดูหัวฉีดว่าการฉีดเคมีออกมาเป็นปกติไหม ให้แน่ใจว่ามันจะต้องสม่ำเสมอเพื่อที่จะเนื้อโฟมเนี่ยจะต้องเท่ากันตลอดทั้งแผ่นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรีวิวการทำงานติด PU โฟมแซนด์วิชในวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะที่ก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาที่บริษัทก็ได้ หรือถ้าหากว่าใครที่ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้หรือว่าจะไม่ใช้ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกับทีมขายของเราได้ สิ่งสำคัญคือการวางแผนค่ะ การวางแผนที่ดีตั้งแต่ต้นนะคะเหมียวแนะนำเลย คือบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าบ้านเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ บ้านแต่ละหลังขึ้นมาที่เรามองเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมันไม่ได้จัตุรัสนะคะ พอมันไม่ได้จัตุรัสการทำงานที่เกิดความผิดพลาดตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ลุกลามไปจนถึงข้างบนได้ แล้วก็นำมาสู่การแก้ปัญหาที่ยากนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับทางทีม ZENSTEEL ได้เลยค่ะเหมียวเองนอกจากจะมีทีมที่ดูแลฝ่ายขายตัวเมทัลชีทแล้ว ก็ยังมีแผนกต่างๆ ที่ให้คำแนะนำแล้วก็สามารถที่จะออกแบบให้ลูกค้าได้ลองจินตนาการภาพดูก่อนนะคะ และวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ